เอาละครับฟังเสียงสะท้อนของภาคประชาชนกันแล้วเดี๋ยวพามาฟังเสียงสะท้อนนะครับของในมุมของเอกชนกันบ้างนะครับต่อประเด็นการเมืองไทยนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับยังคงต้องตามกันต่อนะครับทั้งเรื่องของโควต้าประธานสภานะครับนอกจากนี้ยังเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับสุดท้ายแล้วคุณพิธาจะได้เสียงสนับสนุนจากสวด้วยหรือเปล่านะครับรวมไปถึงเรื่องของคุณสมบัติต่างๆเรียกว่าการเมืองเนี่ยยังคงต้องตามกันยาวๆสุดท้ายแล้วนะครับใครจะพลิกโฉมขึ้นมาเป็นการจัดตั้งรัฐบาลกันแน่เดี๋ยววันนี้คุยกันนะครับกับคุณธนิตโสรัตน์นะครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมไทยนะครับคุณธนิตสวัสดีครับ
ขณะค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
คุณอัชวิ
ครับ
ะ
นคุณวรัญสุดานะครับ
ครับคุณธนิตฮะเรื่องของการเมืองครับยังคงต้องตามกันต่อนะครับแม้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะผ่านไปเดือนกว่าๆแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยประเด็นร้อนเลยคือเรื่องของประธานสภายังตกลงกันไม่ได้ระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลทั้งที่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดประชุมแล้วคุณธนิตมุมมองของเอกชนมองยังไงบ้างกับเรื่องของการเมืองฮะ
ค่ะ
เอกชนถ้าถอดหน้ากากออกมันก็ประชาชนเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ต่างกันใช่ไหมเพียงแต่ว่าในส่วนตัวเราคิดอะไรก็ได้นะแต่ก็ต้องไปพูดที่บ้านเรา
ค่ะ
แต่เวลาเราออกพับลิกเนี่ยเรามีธุรกิจเรามีลูกน้องเป็นพันเป็นเดิมพันอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องอยู่กับพรรคการเมืองทุกพรรคได้ที่เขาก็ขึ้นมาเป็นรัฐบาล
อืม
ทีนี้ประเด็นประเด็นที่เรากังวลนะเพราะการเมืองกับเศรษฐกิจมันเกี่ยวข้องกันเพราะการเมืองที่
อืม
ที่มันอึมครึมอะนะ
ค่ะ
เลือกตั้งมาแล้วสามสิบกว่าวันเนี่ย นะจะเลือกประธานเปิดมีพระราชพิธีเปิดรัฐสภาวันสองวันเนี่ย
อืมครับ
ที่เรายังไม่รู้ว่าพรรคการเมืองไหนจะได้เป็นประธานรัฐสภา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม พรรคการเมืองไหนจะได้จัดตั้งรัฐบาลจะไม่ต้องตัวเห็นคนเนี่ยนะมันแค่
ครับ
ค่ะ
พรรคการเมืองเนี่ยใช่ไหม มันก็อึมครึมอะ ใช่ไหม
อืม
งั้นพรรคการเมืองที่เขาได้
ค่ะ
พรรคได้เสียงก้ำกึ่งกันเนี่ย เขาก็ชิงไหวชิงพริบกัน นะเขาก็เอามองตัวเองเป็นเป็นที่ตั้ง จะไม่บอกว่าแย่งตำแหน่งกันมันก็มันก็ไม่ถูกอะนะมันก็ยังแย่งกันอยู่เหมือนในอดีตเนี่ยคือมันต้องมองประเทศเป็นเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะอันเนี้ย เราก็มองว่าอันเนี้ยเราก็เราก็เป็นห่วงนะในแง่ของเอกชนเนี่ย พรรคไหนก็ได้
อืม
ค่ะ
นะขอให้เข้ามาตามครรลอง แบบประชาธิปไตย
ค่ะ
นะ
ครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับไอ้ที่ต้องให้เกิดยอมรับเพราะว่าเราไม่เราไม่อยากให้เกิดเรื่องความขัดแย้ง เพราะว่าความขัดแย้งนั่นเนี่ยในอดีตมันบอกว่าพอขัดแย้งกันมันก็มีการเมืองนอกสภา
อืมครับ
การเมืองลงถนนมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็เลือกคนมีกึ๋นน่ะอันนี้ต้องบอกนะในนี้ยังไม่ค่อยมีเขายังไม่เอาคนที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะ
ค่ะ
ออกมาชูกันเลยว่าเอ้ยมีใครบ้างที่จะมาแก้ปัญหา
อืม
เศรษฐกิจนะอันนี้ผมเราเราก็มองเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ ดร.ธนิตคะ ถ้าสุดท้ายนายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากพรรคก้าวไกลค่ะ จะมีการส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณธนิตครับ อ่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาณนะครับแต่อย่างที่คุณธนิตนะครับบอกในเบื้องต้นนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพรรคไหนก็ได้นะครับขอให้มาตามครรลองของประชาธิปไตยแต่แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะเพราะว่าเอกชนเองก็กังวลนะครับเพราะว่าการเมืองกับเศรษฐกิจเป็นของคู่กันอ่ะเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับดรธนิตครับ
ค่ะ ใช่
อ่าสัญญาณกลับมาแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือที่ที่เราเป็นห่วงไงคือถ้ามันล่าช้าแล้วมันก็ลากยาว ใช่ไหมเราไม่อยากให้เป็นเหมือนประเทศเนเธอร์แลนด์เห็นข่าวท่านนายกของเราคนปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
บอกว่าเอ้ยประเทศเนเธอร์แลนด์เขาก็ลากยาวกันเป็นปี เดี๋ยวท่านก็อยู่ลากยาวอันนี้เราเราเศรษฐกิจของเราวันนี้มันไม่เหมือนในอดีตเราไม่มีตัวช่วย
อืม ครับ
นะเศรษฐกิจของเราวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกมันอ่อนแอ
อืม
อืม
นะมันก็สะท้อนมาจากว่าส่งออกก็ไม่ดี
ค่ะ
ติดลบมันไม่มีตัวช่วยเหมือนในอดีต นะเรื่องของการบริโภคมันก็ไม่ดีสะท้อนจากอะไรนะฮะ เงินเฟ้อไง
ครับ
เงินเฟ้อมันต่ำมากนะมัน
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า มันก็ไม่ใช่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ใช่ไหมฮะตอนนี้ถ้ารัฐบาลมาล่าช้างบประมาณมันก็ช้าไปเนี่ยในอีกสามเดือนมันก็ปีงบประมาณใหม่ละ
อืม
ยังไงมันก็ไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
เราต้องการคนมาถ้ามันช้าแล้วใครจะมากระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะแล้วมันก็จะตามด้วยความความเชื่อมั่น
ค่ะ
นะครับไอ้ที่เราห่วงคือตรงนี้ประเด็นนี้นะมันจะเป็นใคร
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นรอง นะแต่
อืม
อืม
ขอให้ ให้ทีมเศรษฐกิจเนี่ยเออนะ
ครับ
เออมันตัวจริงเสียงจริงทำเป็นนะแล้วก็
อืม
เอ่ยชื่อมา yes นะมันต้องบอกงี้ yes ไม่ได้เอ่ยชื่อมา มัน no name อะใครก็ไม่รู้ ใช่ไหมประเทศไม่ได้เป็นของที่จะมาลองลองกันเล่นและในเวลาอย่างนี้เศรษฐกิจมันซับซ้อนมันมันเดินเองไม่ได้มันต้องการ
อืม
การการเมืองต้องการการรัฐบาลมา support มาดึงให้เศรษฐกิจมันมันเดินหน้า
ค่ะ
ครับครับคุณธนิตฮะแต่ถ้ามันยัง overhang แบบนี้ครับยังยื้อกันไปยื้อกันมาเป็นสุญญากาศทางการเมืองแบบนี้หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะพลิกขั้วกลายเป็นขั้วอำนาจเก่านะครับกลับมาอีกครั้งเนี่ยมันจะเกิดการลงถนนไหมฮะ
นี่ไงที่ผมบอกว่ามันต้องยอมรับด้วยไงให้ขอให้มาตามครรลอง
อืม ครับ
ใช่ไหมให้มาตามครรลองอย่าให้ มันกลับไปว่าการเมืองมันลงถนนเพราะการเมืองลงถนนในอดีตเนี่ยมันบอกแล้วมันไม่ได้ผลดีอะไรเลย
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยที่มันเกิดตอนนั้นเศรษฐกิจโลกมันดีมันอุ้มไว้
อืม
ค่ะ
การส่งออกก็ไปได้ถูกต้องไหมท่องเที่ยวก็มาตามภูเก็ตภูเก็ตอะไรนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ตกลงนะในช่วงตัวเลขก็ไม่ได้ตกลงมากมายแต่ตัวช่วยขนาดนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเศรษฐกิจโลกไม่ดี
ครับ อืม
คราวนี้ไอ้ที่หลายๆท่านเนี่ยออกมาพูดรักชาติทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมงั้นผมคิดว่าถ้าเรารักชาติกันจริงๆเนี่ยมันต้องช่วยกันประคับประคองชาติ นะพรรคการเมืองก็ต้องเอาประชาชนเอาประเทศเป็นตัวตั้งนะ
อืม
ขั้วอำนาจเก่าใหม่อะไรก็ต้องเอาประชาเอาประเทศเป็นตัวตั้ง นะท่านสวทั้งหลายเนี่ย ใช่ไหมท่านก็ต้องเอาการเมืองเอาไอ้โทษทีต้องเอาประเทศเป็นตัวตั้งแล้วผมคิดว่าทุกอย่างก็ไปด้วยก็ไปได้ด้วยด้วยกันได้ดี
ค่ะ อืม
อืมครับคุณ
ค่ะดรขาในผลกติกาที่มีการบิดเบี้ยวในตอนนี้อยู่นะคะที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนถ้าผลออกมาเป็นอีกขั้วอำนาจหนึ่งเนี่ยมองว่าจะส่งผลกระทบอะไรในเรื่องของการเมืองในอนาคตคะ
หนึ่งก็คือว่าทั้งสองพรรคเนี่ย เอฟ ซี เขาแรง
อืม
ต้องเข้าใจนะ อันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ไทยในอดีตก็ต้องเข้าใจนะใช่ไหมเขาก็สีแดงเทือกเต็มเต็มเมืองเลยใช่ไหมแล้วก็ก้าวไกลนี่เขา
อืม
เอฟ ซี เขา เอฟ ซี นี่หนุ่มสาวด้วยใช่ไหม
อืม
คือทั้งสองพรรคเนี่ยต้องยอมรับอย่างว่า
ครับ
เอฟ ซี เขาแรง นะ อ่าถ้าพวกนี้ลงถนนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
นะอันนี้ต้องคิดก่อนสมัยเหลืองนี่ยังผู้อาวุโสนึกออกไหมมันจะมีคนอายุแบบผมเนี่ยเยอะใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้มันรุ่นรุ่นรุ่นวัยรุ่นจริงๆอ่ะ
ค่ะ
รุ่นใหม่อ่ะ นะเป็นพวกนิวเจนนะอันนี้เราก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจ งั้นเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะมันต้องช่วยประคับประคอง บ้านเมืองคราวนี้ส่วนว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นนายกเป็นผู้นำประเทศผมคิดว่าอันนั้นประเด็นรองแต่ขอให้มาตามครรลองนะอันนี้สำคัญที่สุดมาตามครรลอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ประชาธิปไตยเราไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคไหนขอให้เข้ามาตามครรลองประชาธิปไตย นะเปิดโอกาสพรรคเบอร์หนึ่ง
อืม ครับ
อ่าไม่ได้อ่ะเบอร์สองเบอร์สามนี่มันไปวางไอ้กับดักไว้เยอะๆเนี่ยมันมันก็ไม่ถูกต้องนะนี่พูดกันตรงไปตรงมา
อืม
ค่ะ
เพราะประชาชนยุคนี้เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ปิดหูปิดตาเหมือนยุคสามสิบสี่สิบปีนะโซเชียลเนี่ยอย่างพวกคุณเนี่ยก็คือทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะ
อืม
นะดูได้นะอยู่ในรถจนกระทั่งนอนมือถืออะไรทั้งหลายเนี่ยใช่ไหมมันทำให้คนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารหมด
ครับ
นะผมห่วงที่สุดก็คือว่าถ้าถ้าถ้าการเมืองมันลากยาวแล้ว มันเกิด ไม่เป็นไปตามที่ประชาชนเขาคิด
อืม
ค่ะ
นะเออมันมันจะลงถนนกันไงนะแต่
อืม
อืม
ถ้าถ้ามาแล้วเอาพรรคที่ควรจะได้ไม่ได้แต่เข้ามามันไม่ได้แบบประชาธิปไตย
อืม
เห็นไหมฮะไม่ได้ถูกแทรกแซงหรือไม่ได้ถูกกับดักหรืออะไรพวกนี้ผมคิดว่าประชาชนเขาก็รับได้
ค่ะ
อืมฮะคุณคุณคุณธนิตครับอย่างเรื่องของครรลองประชาธิอ่าครรลองประชาธิปไตยก็มีหลายคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะครับคือคือมันไม่ใช่เลือกตั้งแล้วแล้วจบนะฮะว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลหรือว่าได้เป็นนายกฮะแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสวด้วยประเด็นนี้คุณธนิตมองยังไงบ้างฮะ
ก็สวเขาก็มาตามกฎหมาย
อืมครับ
ใช่ไหมแต่เผอิญคนก็มองว่าไอ้กฎหมาย
ค่ะ
มันเขียนโดยที่มาเฉพาะกิจเฉพาะการเพื่อการใดการหนึ่งไอ้นี่ไอ้นี่คือปัญหาสำคัญไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นี่ถ้าท่านรู้ว่าที่มาของท่านเป็นแบบนี้ท่านก็อย่ามาอ้างกฎหมาย ใช่ไหมเพราะมัน
ค่ะ
อืม
ก็รู้ๆกันอยู่ว่ากฎหมายมันมาตามมันมาตามอะไรนะกฎหมายมันเขียนมาแบบไหนที่มามายังไง
อืม
ใช่ไหมไอ้มันมันไอ้ความชอบธรรมเราก็เรียนหนังสือ
ครับ
กันมาอยู่เราก็รู้เรื่องของความชอบธรรมใช่ไหมลิจิมาซี่เนี่ยใช่ไหมงั้นผมคิดว่าผมเพิ่งบอกว่ามันเอาตัวประเทศเป็นตัวตั้งรักชาติแล้วก็เอาประเทศเป็นตัวตั้งแล้วก็ช่วยกันประคับประคอง
อืม
อืม
นะให้ให้มันเดินมันเดินหน้ากันไปเอาคนที่
อืม
นะที่ถูกต้องนะ put the right man put the right man in the right job เนี่ยมันใช้ได้ทั้งธุรกิจใช้ได้ทุกที่แม้แต่การเมืองใช่ไหมผมว่าปัญหามันก็จะไม่มี
ครับคุณคุณธนิตฮะสุดท้ายแล้วคือตอนนี้ก็คือยังไม่ทราบว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลนะแต่อยากให้คุณธนิตฝากถึงว่าที่รัฐบาลใหม่นะครับว่าที่นายกคนใหม่หน่อยฮะกับการกอบกู้เศรษฐกิจไทยฮะ
เออ เอาคนเก่งๆเอาคนมีกึ๋นเห็นชื่อมันมีแบรนด์
อืม
นะเห็นชื่อแล้วมันเยสใช่ไหม
ค่ะ
ประเทศไม่ใช่เอาเอาใครก็ไม่รู้มามามา มาบริหารใช่ไหมถ้าอาจจะเก่ง แบบหนึ่งแต่ว่าประเทศมันอีกแบบหนึ่งผมคิดว่าเอาคนเก่งเข้ามาช่วย
อืม
ค่ะ
นะซึ่งตอนนี้เราไม่ค่อยเห็นภาพนะ
อืม
ใช่ไหมเอาคนเก่งๆมาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยคุณก็ไปดึงใครเข้ามาก็ได้แล้วมันยืนอยู่ข้างหลังคุณแล้วคุณก็แบ็คเขา ว่าคุณจะเดินหน้าแล้วก็บอกเลยว่าสามเดือนแรกคุณจะทำนี่ทำนี่แต่ว่าไม่ใช่บอกสามเดือนแรกคุณจะแจกนู่นแจกนี่อย่างนี้มัน
อืม
ค่ะ
มันมันเศรษฐกิจมันจะยิ่งพัง
ครับ อืม ครับอ่ะได้ครับนี่ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็สุดท้ายคุณธนิตก็เน้นนะคะ
อืม
ว่าต้องการผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและก็ต้องตามครรลองตามกฎหมายที่ได้เลือกตั้งกันมาไว้
ครับ ใช่แล้วก็เข้ามาแล้วแก้ไขปัญหาทำทันทีนะฮะ
อ่าเพราะว่าประเทศชาติเนี่ยรอท่านอยู่นะคะ ก็รอความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยค่ะ